การผสมผสานของสิ่งต่างๆ นั้นเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาในโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นบนงานศิลปะ ในท้องทะเล บนท้องถนน หรือในอาหารทุกจาน บางครั้งก็เข้ากันได้ดี บางครั้งก็เหมือนจะเป็นปัญหา แต่วันนี้การผสมผสานครั้งใหม่ที่ลงตัวที่สุดได้เกิดขึ้นแล้ว Minko Hybrid Capsule Technology ครั้งแรกในประเทศไทยกับแคปซูลที่มีทั้งน้ำมันและผงในหนึ่งเดียว หนึ่งแคปซูลจากพืชที่เข้าใจและเข้าถึงระบบการทำงานของร่างกาย จึงส่งผลให้ร่างกายได้รับคุณประโยชน์จากสารสกัดต่างๆ มากขึ้นเป็นสองเท่า และเกิดการตอบสนองอย่างเต็มที่ในทุกๆ ครั้งที่เรารับประทาน ตั้งแต่ขั้นที่หนึ่งจากน้ำมันในแคปซูลด้านนอก ที่ทำการสลายตัวในกระเพาะอาหาร และส่งผลดีต่อร่างกายทันที และขั้นที่สองจากผงในแคปซูลด้านใน ที่ถูกเก็บรักษาไว้ให้ปลอดภัยจากกรดต่างๆ ระหว่างการเดินทางในระบบย่อยอาหาร เพื่อไปเริ่มกระบวนการดูดซึมที่บริเวณลำไส้ และช่วยยืดระยะเวลาการออกฤทธิ์ของสารสกัดให้ได้นานที่สุด Hybrid Capsule Technology จึงเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดที่ตอบโจทย์ชีวิตคนรักสุขภาพ เพราะการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ต้องผสมผสานด้วยการดูแลสุขภาพให้ดีอยู่เสมอ และอนาคตที่ดี อนาคตที่มั่นคง ก็เริ่มจากข้างใน Minko The Essentials of Future Lifestyle.